And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
เฟเดริโก บัลเบเด้ครับผมการ์ดวันจันทร์นะซึ่งแน่นอนฮะการ์ดวันจันทร์เราก็ทราบกันตั้งแต่วันพฤหัสบดีเนาะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยก็ต้องมีการวางแผนกันล่วงหน้านะครับว่าจะเปิดแพ็คไหนกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวดูคร่าวๆ3ตัวแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลกับการตัดสินใจของผมด้วยนะครับในคลิปนี้นะเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่เนมาซึ่งเป็น ID Challenge แบบสายฟรี 100% ก็ต้องคิดหนักนิดนึงนะครับผมว่าจะใช้ทองไปเปิดแพ็คไหนดีนะครับบัลเบเด้ร่างนี้ Box to Box นะครับผมค่าพลังแบบยังไม่ได้ปรับอะไรใส่ booster ไปก็ประมาณ105นะครับเล่นได้ตั้งแต่แบ็คขวายันปีกขวาสูงเลยนะครับผมแต่บางคนอาจจะมองว่ามันอาจจะเฉพาะแบบกวาดเกินไปอะเนาะบางคนชอบแบบเฉพาะด้านถ้ารับก็รับรุกก็รุกพิ้วก็พิ้วปั่นดีก็ดียิงดีก็ดีเร็วก็เร็วบางคนชอบเฉพาะด้านแต่ดูเหมือนว่าบาเบเด้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบหลายประโยชน์นิดนึงนะครับผมคือเนื่องจากเป็นการ์ด Showtime นะถ้าเป็นส่วนตัวผมนะเอาจริงๆนะถ้าเป็นการ์ด Showtime กับ ID ที่เป็น ID Challenge สายฟรีผมนะผมจะเน้น Epic มากกว่า Showtime แต่ถ้า Showtime ตัวไหนมันน่าสนใจก็จะน่าจัดนะแปะไว้ก่อนนะบาเบเด้อิบราฮิมาโกนาเต้ครับผมร่างเซนเตอร์เอ๊ะ105บ้าไปแล้วเฮ้ยค่าพลังเกมรับสวยนะแต่อาจจะช้าไปคือตอนนี้เซนเตอร์ที่แบบอยากจะใส่เข้าทีมคือผมว่าหลายคนน่าจะมองไปที่ speed ด้วยนะ speed ดัน90ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะแต่นี่คือแข็งมากนะทุกคนนะแข็งมากแล้วเกมรับแน่นเลยนะเข้าปะทะบอลดีสไตล์อะไรวะเนี่ย Destroyer ด้วยแต่แค่ติดตรงที่194ด้วยนะตัวใหญ่แต่ติดอันที่ speed นิดนึงอะ speed เราเพิ่มได้เราปรับได้โอ้ถ้าจะเพิ่ม speed ก็ต้องไปลดเกมรับค่อนข้างเยอะนะครับโอ้ยกลายเป็นว่าเสียสมดุลไปเลย <laughs> ไอ้ต้อง booster นี้อาจจะต้องเป็น shutdown ไปด้วยไหมอ่ะแปะไว้ฮะโกนาเต้แต่บางคนก็จะเล่นเป็นสายแบบเก็บ full team นะหรือว่านักเตะที่ไม่ค่อยมีการ์ดพิเศษออกมามอยเซสไกเซโดครับผมกับร่างเชลซีฮะ Showtime เชลซี Destroyer ครับถ้าใส่ dribbling ไป104เกมรับโอเคนะสำหรับกองกลางนะแต่ว่าถ้าติดก็ติดเรื่องเดียวก็คือตัวเล็กนะฮะ778นะครับ Destroyer ตัวเล็กนะครับก็มีพวกกองตองกองเต้มาเกเลเล่อะไรพวกนี้ก็มีนะฮะตัวเล็กประมาณนี้แต่ก็จะเก่งหลายๆด้านหน่อยนะครับนี่ก็เกมรับมีความคล่องนะครับสายเชลซีน่าจะต้องจัดอะนั่นคือ3ตัวที่จะมาวันจันทร์นี้นะครับผมคือถ้าเอาตรงๆนะผมว่าเฉพาะด้านอะคือเฉพาะด้านถ้าใครขาดเซนเตอร์ขาดริมเส้นขวาขาดกลางรับหรือว่าไปใส่ full team อะไรเงี้ยต้องจัดอยู่แล้วนะ full team ลิเวอร์พูล full team มาดริด full team เชลซีนะครับผมมันไม่ได้มาบ่อยนะพวก Showtime ของทีมที่เราชอบอะทีมที่เราเชียร์นะครับเนาะแต่ถ้าแง่ของการใช้งานมันอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากหรอกนะเพราะว่ามันยังไม่มีจริงต้องลองฮะบางทีเห็นแค่ตัวเลขมันก็ยังแบบพูดได้ไม่เต็มปากแต่ที่ผมพาไปดูเพราะว่าอะไรรู้ป่ะนี่คือ ID ไก่เนมาที่ผมเล่นมา2ปีกว่าแล้วนะซึ่งเป็นสายฟรีแบบ 100% ไม่ได้เติมเลยสักบาทนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความยากนอกจากเรื่องของความอดทนในการเก็บทองแล้วเนี่ยมันอยู่ที่การเลือกแพ็คที่จะเปิดด้วยนะครับว่าเราขาดตำแหน่งไหนนะครับผมคือต้องยอมรับว่าหลังจากอัปเดต 2026 มาเนี่ย ID ไก่ Challenge ของผมทั้งหลายเนี่ยไม่ค่อยเปิดได้ตัวดีเลยนะครับโดยเฉพาะเปิดฟรีนี่แทบไม่เห็นเลยใช่ไหมเป็นตัวเก่าหมดเลยเห็นไหมมีเลวันดอฟสกี้ที่ได้ฟรีมาแฟรงค์ไลกาที่ได้ฟรีมาแค่นั้นเองยังไม่มีตัวไหนที่ได้จากการเปิดแพ็คในภาคใหม่ 2026 เลยนะฮะแต่บางคนนี่อาจจะท้อไปแล้วนะแต่ผมยังเล่นต่อนะยังเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งต้องคิดมากอีกนะว่าจะต้องเปิดตัวไหนดีนะครับตอนเนี้ยผมรอวันพฤหัสบดีก็คือวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เพื่อจะรู้ว่าวันจันทร์เป็นแพ็คอะไรนะครับแล้ววันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเป็นแพ็คอะไรนะครับเพื่อจะเปรียบเทียบกันฮะทั้ง3แพ็คเนี่ยผมควรเปิดหรือเปล่า ผมมีแค่1,400ผมจะพูดเยอะนิดนึงนะว่าตรงนะว่าตามตรงพูดเยอะคิดเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณไม่เล่นสายนี้คุณไม่รู้หรอกไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกหรอกนะครับว่ามันจะต้องคิดแล้วก็พยายามแค่ไหนในการเลือกเปิดนะ ID เปิดเติมก็เติมไปแยกกันไปนะเผื่อบางคนไม่เคยดูซีรีส์แบบนี้นะ อันนี้เราทำ challenge สายฟรี 100%นะครับแยกออกมาเป็น ID อื่นๆนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกันนะว่าไม่เติมเลยไม่เกี่ยวนะฮะอันนั้นแยก ID กันไปนะครับผม ID นี้เป็น challenge นะฮะเพราะฉะนั้นต้องคิดเยอะนิดนึงนะครับผมแล้วก็เล่นมา 2 ปีกว่าแล้วนะมันผูกพันนะครับเพราะฉะนั้นคิดเยอะๆคือผมมีแค่1,400หมายความว่าผมก็อยากจะเสริมทัพหน่อยตั้งแต่อัปเดต 2026 มายังไม่ได้เปิดตัวที่เป็นตัว Epic หรือ Showtime แพ็คใหม่เลยนอกจากตัวฟรีนะผมก็เลยคิดอยู่ตอนแรกอะผมจะเปิด Iniesta Spanish League Midfielder ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมต้องการกลางรับเมื่อกี้คุณเห็นทีมแล้วนะผมต้องการกลางรับอย่างยาย่าตูเล่คันจะรอปาติกเวล่าก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่แล้วถ้าเกิดเวล่ามาปุ๊บเนี่ยอีก2ตัวจะเป็นใครก็ไม่รู้นะเพราะว่าเรามีงบจำกัดนะครับผมไม่ใช่เวล่ามาแต่มาคู่กับลุงเบิร์ก <laughs> โซซิกแล้วอาจจะไม่ได้ใช้ไงตำแหน่งอื่นเรามีแล้วหรือเป็นปีกเลยเราไม่เล่นในแผนที่มีปีกอะไรเงี้ยนะมันก็ต้องคิดนะแต่ว่าถ้าเป็นยาย่าตูเล่อะครับตูเล่เขาอยู่กับอิเนสตาซึ่งอิเนสตาผมชอบมากร่างนี้บอกเลยนะส่วนตัวออกตัวเลยว่าชอบมากจะเปิดตั้งแต่วันจันทร์แล้วล่ะไอดีไก่นี่มานะแต่ว่ารอดูแพ็ควันจันทร์ที่จะถึงนี้ก่อนนะฮะว่าจะเป็นแพ็คอะไรที่พาไปดู 3 ตัวเมื่อกี้นะฮะพอเห็นแพ็คแล้วปุ๊บโอเคผมจะได้ตัดสินใจได้ผมจะต้องละวันจันทร์ไว้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็น Showtime คือถ้าส่วนตัวผมชอบ epic มากกว่านะถ้ามันแบบการ์ดสูสีกันนะฮะเนาะเพราะว่ามันเรื่องของฟอร์ม B ด้วยอะไรด้วยนะครับเราคลาสสิกด้วยนะชอบตำนานนะพวกเก่าๆพวก legendary ผมยังไม่ลบเลยนะส่วนกูตีก็มีแล้วนะครับถ้าได้มาแถมก็ดีนะฮะยาย่าตูเล่ครบเครื่องเกมรับได้จ่ายได้นะครับผมเก็บบอลได้นะครับผมอาจจะไม่ได้รับจ๋าเท่าเวล่าแต่ว่าเนาะเรื่องของความครบก็ตัวเนี้ยเป็นแพ็คเบอร์หนึ่งที่ผมจะเล็งไว้เลยนะครับผมก็รอดูว่าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแพ็คอะไรจะเปิดดีไหมนะครับสรุปว่าก็เป็นตัวรุกครับถือถามว่าเก่งไหมซัวเรสเนตเวดเก่งที่นะเดี๋ยวเนตเวดรับรีวิวให้รับชมกันซัวเรสรีวิวไปแล้วในช่องบอมสกี้รีวิวนะไปรับชมกันได้นะครับผมเก่งไหมเก่งซัวเรสเนตเวดน่าจัดนะครับแต่เผอิญว่ามันทับตำแหน่งกันไงกองหน้าผมมีแล้วกลางรุกผมมีแล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจชั่งใจได้แล้วนะครับว่าตำแหน่งที่ผมต้องการก็คือกองกลางครับกองกลางตัวรับกับกองกลางตัวโฮนะฮะก็คืออิเนสตากับยาย่าตูเล่ครับผมนี่คิดหลายตลบแล้วก็เรื่องเยอะเรื่องมากพูดมากเป็นธรรมดาครับซีรีส์นี้ทำใจได้เลยนะเพราะว่ามันต้องคิดเยอะใครไม่เล่นไม่รู้หรอกมีใครเล่นพร้อมผมแล้วยังเล่นอยู่หรือเปล่าผมว่านับคนได้หรืออาจจะไม่มีแล้วก็ได้ซ้ำนะ2 ปีที่ผ่านมานะบางคนเลิกไปแล้วท้อนะฮะเพราะมันต้องแบบห้ามเติมอะไรเงี้ยนะแล้วก็ บางทีเปิดเกลือด้วยก็ท้อไงบางคนใจแตกไปแล้วไปเติมไปแล้วอะไรเงี้ยนะใครยังเล่นอยู่คอมเมนต์บอกได้หรือว่าใครเพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ยไม่อาจจะไม่ใช่2ปีก็ได้นะครับผม1ปี1เดือนแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนี่เปิดฟรีไม่ค่อยได้เลยอ่ะผมมีอยู่ 1,400 ครับทุกคนตอนแรกว่าจะเก็บสัก 3,000 4,000 แล้วก็ไปรอการ์ด big time บางคนคอมเมนต์ทักมาคุยกันแล้วก็บางทีไปเจอกันที่งาน Thailand Game Show ก็คุยกันนะครับว่าจะแนวทางในการเล่นเนี่ยรอแพ็คไหนดีนะพวกสายฟรี 100% อะไรเงี้ยนะครับกลายเป็นว่าพอมี 1,700 เฉยเลยว่ะเฮ้ย 1,700 ทองถ้า 1,800 เราเปิดได้2จุ่มเนาะขาดอีก100เดียวเนี่ยเอาไงดีนะเดี๋ยวเปิดก่อนรอบหนึ่งจุดโทษถึง100หรือยังวะมันมี100ทองในจุดโทษเดี๋ยวเผลอๆเราอาจจะต้องไปเก็บอีเวนต์เพิ่มอีก100แล้วก็เปิดซ้ำนะครับจุดโทษไม่มีแล้ว100ทองอ่ะผมมี 1,700 เดี๋ยวผมจะลองลุ้นก่อนฮะไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ 1,700 เดี๋ยวจะลอง900ก่อนนะครับกว่าจะได้มาทีละบาทแทบขาดใจนะทุกคนบอกเลยกว่าจะได้มาทีละ100ทอง50ทองนะครับผมขอลุ้นเน้นๆหน่อยนะครับยาย่าตูเล่อันเดสเอเนสตาครับผมคือผมมีแล้วนะเอเนสตาตูเล่กูตีคือมีแต่อยู่ ID อื่นนะครับ ID นี้เนี่ยอยากจะเสริมลองเล่นแล้วก็ติดใจแล้วก็มันต้องใช่เลยอะนะเพราะฉะนั้นขอหน่อยนะจ๊ะดวงจ๋าไม่ได้การ์ดเปิดฟรีก็ไม่ได้นะเปิดใช้ทองก็ไม่ได้ตั้งแต่อัปเดต 2026 มาเนี่ยนะเห็นใจกันหน่อยนะพี่โคจ๋านะให้กำลังใจ ID นี้หน่อยนะอย่าให้มันเป็นตำนานนะครับผมต้องให้มันอยู่ต่อไปเพราะฉะนั้นให้ผมสักตัวหนึ่งตูเล่หรือว่าอิเนสตาก็ได้นะจ๊ะไปครับ900นี้ที่ทรงคุณค่าครับ <laughs> ให้ผมหน่อยนะครับตั้งแต่เปลี่ยนภาคมายังไม่ได้เลยไป ขอหน่อยครับผม หมดกัน โอ้ คือผมลุ้นตัวโก่งมากไอดีนี้ผมบอกเลย ไอดีอื่นไม่เท่าไหร่ไอดีเติมไม่เท่าไหร่อ่ะ ไอดีนี้ลุ้นตัวโก่งโอ้โห เครียดเลย <laughs> เครียดจริงเลยอะ โอ้ เครียดมากบอกเลยเครียดมาก โอ้อะไรวะเปิดการเขียวย้อมใจหน่อยเด้ ออกกรีนวูดมาอันนี้ของฟรีนี่ของฟรี เฮ้ย95ไม่ใช่ CF ไม่ใช่ละอาราโค ไม่ใช่ด้วยลาฟาเอลเลยเอา โอ้โหเสียดายมากเสียใจมากทุกคนเอ๋ย800นี่ถ้าเป็นไอดีอื่นผมกดเล่นไปแล้วนะกดเล่นทีละร้อยทีละร้อยทีละร้อยไปแล้ว โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอีก100นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเล่นอีเวนต์เก็บอีก100แล้วกลับมาเปิดเสียดายฮะน้ำตาจะไหลอ่ะเดี๋ยวไปขอหาวิธีเก็บก่อน100น่าจะมีตรงนี้บางที่เก็บไปแล้วนะครับอันนี้ Spanish Cup อันนี้เก็บไปแล้วนะครับ50นะครับถ้าเก็บก็เก็บ Unlimited ตรงนี้ได้50นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูใน Match Pass แบบใหม่นะครับหรือว่า Objective ภารกิจนะน่าจะได้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวมาครับไปขอเก็บเพิ่มอีก100โอ้
A few moments later.
ก็
この後も厳しくなりますからね。特に気をつけたいですよね。
ルンメニゲ。
ไป
いやー、決めるっていうのは プレーに集中している証拠ですよね。
Acceleration Burst ปั่นลูกนี้
シュート。さあルンメニゲ。
前開いた。
コース空いた。さあオーウェン。
来た。
どうだシュート。
ประตูที่2 50 ทองที่ทรงคุณค่า
ここでセーブです。3対0。
ถ้าจะเอาตรงนี้เนี่ยต้องแข่งอีกเยอะเลยว่ะ <laughs> กว่าจะไป20อันนี้ได้มาแล้วอีก50ทองนะครับ ตอนนี้จะเป็น862ก็ขาดอีก40อ่ะในฮาโลวีนนะมีเก็บ200นะครับแต่ว่าต้องไล่เยอะเลยอ่ะผมต้องการให้ไวที่สุดตอนนี้ถ้าไวที่สุดก็คงต้องแคมเปญหับตรงนี้ว่ะนะครับ space ที่20นะครับอาจจะต้องไปปั๊มกับ friend match นะครับผมจะได้ไวๆนิดนึงนะฮะโอเคไม่เป็นไรกี่แมตช์เนี่ย1 2 3 4 5 6 7แมตช์ประมาณ7แมตช์นะเดี๋ยวกลับมาครับเพื่อ50ทองนี้
A few moments later.
เหมือนจะครบแล้วนะครับเพลินเลยอ่ะได้มาแล้วครับ50ทองนี้ที่ทรงคุณค่านะฮะโอ้ยความยากลำบากของเรานี่นะครับมันก็เป็นแบบนี้แหละครับมันคือความท้าทายไป912ฮะระหว่างที่ผมเล่นเก็บทองไปนี้เนี่ยผมก็ไล่อ่านคอมเมนต์ที่รีวิวหลุยส์โซเลสไปนะครับผมก็ทำให้จริงๆก็ใจก็อยากได้โซเลสกับเน็ตเวดนะ เนาะใจหนึ่งก็อยากได้แพ็คนี้ใจหนึ่งก็อยากเปิดแพ็คนี้นะครับแต่ว่ามันมีแทงแค่นี้ทำไงได้อะมันก็ต้องเลือกนะครับแล้วผมเปิดไปแล้วรอบนึงด้วยนะครับผมก็คืออิเนสตา ก็ต้องไปต่อที่แพ็คเดิมเนาะโอกาสมันจะมากขึ้นนะครับผมเนาะอ่ะยังยึดมั่นคำเดิมครับ ขอตูเล่อิเนสตาหน่อยพี่โคนะเสริมทัพหน่อยนะจ้า เป็นกำลังใจหน่อยนะพี่โคนะ คือถ้าไม่ได้มานี่คือถามว่าท้อปะท้อแน่นอนนะฮะแต่ว่าก็ต้องตั้งหลักนิดนึงอะตั้งหลักไป สักพักหนึ่งนะอาจจะพักผ่อนไปสักพักหนึ่ง <laughs> กลับมาปั๊มทองใหม่ค่อยๆเก็บใหม่ครับผมเพราะว่ามันกว่าจะได้มามันก็ท้อนะบางทีแบบเปิดไม่ได้นะ ลีลาซะเหลือเกินพี่ไม่เปิดสักทีหนึ่งใช่สิ คุณลองไปเล่นดูให้เหมือนผมสักปีหนึ่ง2 ปีก็ได้สักเดือนหนึ่งก็ได้ <laughs> เข้าใจความรู้สึกนะครับเข้าใจความรู้สึกนะครับไป ขอหน่อยนะครับ อิเนสตาตูเร่ หมดตัวหมดหน้าตักตอนนี้ถ้าเปิด900นี้เหลือ12 บาทนะครับผมพี่โคสุดหล่อ ปาฏิหาริย์ไอดีไก่เนมาผมกลับมาได้ไหมพี่โคสุดหล่อ พี่โคใจดีแถมรวยอีกต่างหากขอสักตัวหนึ่งเถอะอิเนสตาหรือตัวแรกก็ได้1 2 3ไป ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย โอ้ เนย์มาร์ เมสซี่ โรนัลโด ตั้งแต่อัปเดต 2026 มายังไม่ได้ตัวใหม่สักตัวเลยผมบอกเลย หลายคนน่าจะเลิกท้อไปแล้ว หลายคนน่าจะใจแตกเติมไปแล้วนะฮะ โอ้ย จะเก็บให้ครบแบบ 4,000 5,000 ทองรอ big time ก็ ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยจนท้อ เฮ้ย เปิดฟรีมา 3-4 แพ็ค กี่แพ็คก็ล่ะ ไม่ได้สักกระตัว โอ้ ท้อจริง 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 เอ้ย ไปครับทุกคน อาจจะหายไปสักพักนะไอดีเนมานะ ไปตั้งหลักก่อน เก็บทองก่อน ไม่รู้จะเก็บมา กลับมาเปิดแบบนี้อีกเมื่อไหร่ ไม่รู้นะ โอเคครับ ก็ ขอให้ความเกลือตกมาอยู่ที่ผมนะฮะ คนที่เปิด คนที่เล่นอยู่สายนี้ก็สู้กันต่อไปอย่าเกลือนผมนะฮะโอเคครับประมาณนี้ฮะ ใครไม่รู้ติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่อง ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อ คลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ